ขมิ้นอัดเม็ดกันนะคะ ทำกันเลยค่ะ นี่ค่ะเลย เอาแคปซูลลง ในบล็อกที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ แคปซูล บล็อกนี้ จะทำได้ครั้งละห้าสิบเม็ดค่ะ แล้วเอาแคปซูลลงให้ครบหมดทุก ช่องนะคะ ต้องเช็คให้แน่นให้แน่ใจว่าเราลืมหรือเปล่า ถ้าเราลืมก็ เอาไปลงอีก ถ้าเราลืมใส่แล้วก็พวกผงขมิ้นมันก็จะลง ไปไม่มีอะไรก็จะเสียขมิ้นโดยเปล่า กินทุกวันดีนะคะ เพราะขมิ้นมันจะไป พวกขับพวกไขมัน ที่อยู่ข้างใน จะไปล้างไขมันที่อยู่ข้างในออกมานะคะ ดีมากนะ กินทุกวันนะ ถ้าจะให้ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้อง ขมิ้นต้องกินกับพวกไอ้ อะไรนะพริกไทยนะ ทีนี้ พวกเราจะกินพริกไทยดำกันนะคะ ก็จะเป็นพวกแคปซูลเหมือนกัน ทำเป็นแคปซูล ทำเป็นแคปซูล แล้วก็ กินคู่กัน มันจะทำงานได้ดีมากเลย จะล้างไขมันที่อยู่ข้างในลำไส้ของเรานะคะ ไขมันจะได้ไม่พอก ลำไส้พอกตับพอกไตเรากันนะคะ ถ้าทุกคนรักสุขภาพก็อย่าลืมนะคะ สมุนไพรก็ดี กินคู่กัน กับการออกกำลังกายก็ดี ที่เราใช้นี่จะเป็นของออร์แกนิกนะคะ ขมิ้นออร์แกนิก บางคนเขาก็จะดื่มขมิ้นอย่างนี้ ดื่มไปผสมกับน้ำเลยดื่ม แต่ว่ามันโหดเกินไปสำหรับพวกเรา ต้องใช้เป็นแคปซูล แล้วก็ยังง่ายดี มันไม่ติดคอ กินง่ายด้วย แล้วก็เอาอันนี้ อัด ผงขมิ้นลงไปอีก อัดซ้ำลงไปอีกเราจะได้ผงขมิ้นเราจะได้แน่นๆ แล้วก็แผ่นพลาสติกนี้ มากวาดข้างหน้ามัน มันเรียบ ผงขมิ้นที่มันขึ้นมาก็มันลงไป ถ้าคนไหนขี้เกียจก็ไม่ต้อง ทำแบบนี้ก็ได้แค่ไปซื้อมากินที่เขาอัดเม็ดให้เรียบร้อยแล้วง่ายๆค่ะ ต่อไปก็คือ ออกมาแล้วง่ายๆ แล้วก็เอาแคปซูลอีกฝั่งหนึ่งมาปิดแล้วก็ดึงขึ้นมา แล้วก็ แบบนี้ เก็บไว้นาน ไม่ต้องทำบ่อย กินวันละเม็ด คู่กับพริกไทย ทำงานดีมาก เสร็จแล้วค่ะ ขมิ้นอัดเม็ดของเราอันนี้คือ ร้อยห้าสิบ นี่ค่ะ ขมิ้น